สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Ranger XLT นะครับ มีลูกค้าหลายหลายท่านนะครับ สอบถามมานะครับว่าวิทยุRanger เนี่ยมันเล่นอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำในการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เพียงไม่กี่นาทีครับ สามารถใช้งานเจ้าวิทยุของ Ranger XLT ได้อย่างง่ายดายนะครับ เริ่มใช้งานง่ายๆนะครับ ที่ตัวกลุ่มปุ่มปิดเปิดวิทยุพวกนี้นะครับ นี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง volume จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้เมนูจะเป็นเมนูที่อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นการปิดเปิดวิทยุเราเล่นเพลงจากอะไรอยู่อันนี้สถานะการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ เวลา อันนี้หน้าจอ home นะครับที่เป็นรูปบ้านคือถ้าไปกดเมนูอื่นหรืออยากจะกลับมาเป็นหน้าเดิมกดหน้าจอ home นะครับ วิทยุครับผม ถ้าเราจะเล่นเพลงวิทยุ คลื่นสถานีต่างๆ หาคลื่นยังไง เรามากดที่ตรงนี้นะครับ สามารถมากดจากตรงนี้ได้เลย คืออันนี้คือแหล่งสื่อ เล่นเพลงจากอะไรนะครับ ตอนนี้เราเล่นเพลงจาก FM อยู่นะครับ ถ้ามีการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือบลูทูธจะขึ้นสถานะของบลูทูธมา AM ถ้ามี USB เราเสียบช่อง USB จากได้อยู่ด้านล่าง 2 ช่อง ช่องตรงนี้และช่องตรงนี้นะครับ จะลิงก์ข้อมูลมาถึงตรงนี้ด้วยเช่นกัน สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ด้วย แล้วก็เล่นเพลงได้ด้วย ถ้าเล่นเพลงจาก FM ล่ะ ตอนนี้ถ้าเราจะไม่ฟังเพลงจาก 96.50 อยากจะฟังคลื่นอื่นๆ ตัวนี้จะเป็นหาคลื่นแบบละเอียดครับ แต่จะช้าใช่ไหมครับ ผมมีทางลัดครับ กดตรงนี้ครับ ที่เป็นวิ่งหาคลื่น คลื่นเขาจะวิ่งหาเลย ตอนนี้วิ่งแล้วครับ
FM 94.25
ถ้าชอบคลื่นนี้สำหรับผู้ใหญ่อาจจะชอบลองดูครับ ถ้าชอบคลื่นนี้อยากจะเก็บไว้ กดค้างไว้ครับ ในช่องที่ 1 เราสามารถเก็บค้าได้ กดค้างไว้เล็กน้อยครับ ไม่กี่วินาทีแถบก็จะเต็มครับ จะเตือนเข้ามาแทรกในช่องตรงนี้ ส่วนคลื่นต่อไปล่ะ เช่นกันครับ กดตัวนี้ครับ แรกๆนะฮะเราอาจจะเซตไว้ก่อนครับ ว่าเราจะฟังคลื่นอะไร ชอบไหมครับโจโจ้ ถ้าโจโจ้ชอบแบบนี้ชอบ กดค้างไว้ครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าถ้าแถวบ้านเรามีคลื่นอะไรชัดบ้าง กดเรียกดูครับ กดเรียกดูปุ๊บคลื่นสถานีต่างๆ ก็จะขึ้นมาผมขออนุญาตฟังคลื่นนี้ อันนี้โจโจ้อีกแบบหนึ่งใส่สตริงครับกดค้างไว้ครับเซิร์ฟตัวนี้ก็จะลงมาที่อยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าจะฟังเพลงอย่างอื่นก็กดไปที่ตัวแหล่งสื่อนะครับ แล้วเลือกกดเมนูจากตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสถาน การเชื่อมต่อโทรศัพท์เครื่องต่างๆ นี้ได้ถึง 12 เครื่องนะครับ รองรับการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมาก support แล้วรถมันรองรับ support รองรับ Android Auto Apple CarPlay การตั้งค่าอย่างอื่นนะครับ อันนี้จะเป็น Equalizer ปรับโทนเสียงเบสเสียงทุ้มได้นะครับ ปรับจากตรงนี้ได้เลย เสียงเบสเสียงทุ้มต่างๆนะครับ หน้าจอถ้าขับรถกลางคืนไม่อยากให้หน้าจอมันสว่าง สามารถปิดได้นะครับ กดปิดได้นะครับ จากตรงนี้หน้าจอก็จะดำมืดเลย กดเคาะเปิดก็จะเปิดเลยครับ หน้าจอย่อก็จะย่อมา ส่วนพื้นหลังก็สามารถปรับได้บางส่วน และก็โหมดตัวนี้ผมตั้งเป็นอัตโนมัติ ถ้าเราอยากจะเป็นกลางคืนตลอด จะเป็นสีออกดำๆครับ จะเข้มๆไม่รบกวนสายตาเวลาขับขี่ตอนกลางคืนนะครับ แต่ผมชอบตั้งอัตโนมัติไว้ตลอดนะครับ โอเคครับผมสงสัยตรงไหนอยากให้ผมรีวิว หรือแนะนำการใช้งานแบบไหนทักกันมาได้นะครับ ขอบคุณครับผม
Live the Ranger Life.